สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็มาในพบปะนักเรียนอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่2นะคะ ในเรื่องของหลักธรรมของศาสนานะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกัน ได้เลยจ้า บ๊ายบาย
วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักธรรมสำคัญนะของศาสนาต่างๆนะเราเริ่มจากหลักธรรมแรกก็คือหลักธรรมของ ศาสนาพุทธในเรื่องของโอวาทสามนะคะโอวาทสามเนี่ยจะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือเรื่องของการไม่ทำความชั่ว การทำความดีนะคะแล้วก็การทำจิตใจให้ผ่อง ส่วนเบญจศีลเนี่ยนะเบญจศีลก็คือข้อปฏิบัติเพื่อละเว้นจากการทำความชั่วมีอยู่5ประการนะคือ 1. ห้ามฆ่าสัตว์ 2. ห้ามลักทรัพย์ 3. ห้ามประพฤติผิดในกาม 4. ห้ามพูดโกหก และ 5. ห้ามเสพสิ่งของมึนเมานะคะการกระทำถ้าหนูปฏิบัติได้ตามหลักเบญจศีลทั้ง5ข้อนี้เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กระทำผิดนะคะ เบญจธรรมคืออะไรก็คือข้อปฏิบัติเพื่อให้บุคคลเนี่ย ได้กระทำความดีนะมีด้วยกัน5ประการ ซึ่งมันจะ ล้อกันระหว่างเบญจศีลนะคะเบญจธรรมจะล้อกับเบญจศีลข้อที่1เนี่ยก็คือเรื่องของความมีเมตตา 2คือการประกอบอาชีพสุจริต3คือ มีความสำรวมในกาม4พูดแต่ความจริงและ5เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะ ไตรสิกขา ไตรสิกขาคือข้อปฏิบัตินะคะที่ต้องศึกษาทั้งหมด3ประการก็คือ1ศีล2สมาธิและ3ส่วนพรหมวิหารนะพรหมวิหาร4นะคะคือ1เมตตาเมตตาคือความรักความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุข กรุณาก็คือความสงสารอยากให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นทุกข์ นะมุทิตาก็คือการคอยยินดีเมื่อผู้อื่นเนี่ยได้ดีคือเรายินดีด้วยแสดงความยินดีนะคะ และสุดท้ายคืออุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางไม่เอ็นเอียงด้วยความรักหรือความ ศรัทธาสี่ นะคะศรัทธาสี่ก็คือความเชื่อที่ประกอบไปด้วยเหตุผลสี่ประการนะก็คือเชื่อในเรื่องของกรรมนะคะว่ากรรมเนี่ยเป็น จริงๆกรรมคือการกระทำนะเชื่อในเรื่องของการกระทำของตัวเองและเชื่อในผลแห่งกรรมคือทำกรรมอะไรไปแล้วก็จะได้รับผลอย่างนั้น แล้วก็เชื่อว่าสัตว์โลกทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวเองนะเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจริงก็คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถตรัสรู้ได้ คุณ นะพุทธคุณก็พุทธคุณของพระพุทธเจ้ามีกัน3ประการก็คือ1พระปัญญาคุณพระปัญญาคุณก็คือปัญญาที่ทำให้พระองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองแล้วทรงสอนผู้อื่นให้รู้ตาม พระวิสุทธิคุณก็คือดวงจิตของพระองค์ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สงบและก็ผ่องใส พระกรุณาธิคุณคือความกรุณาที่แสดง ที่เสด็จเนี่ยไปสั่งสอนประชาชนให้ได้รู้ธรรมเช่นกัน ไปหลักกรรม นะ หลักกรรมเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสอนแล้วก็เน้นในเรื่องของกรรมนะกรรมอย่างที่ครูยุ้ยบอกแล้วกรรมก็คือการกระทำการกระทำเนี่ยมีด้วยกัน2อย่างก็คือ การกระทำที่ดีกับการกระทำที่ไม่ดีนะการกระทำที่ดีเรียกอย่างว่ากุศลกรรมส่วนการกระทำที่ไม่ดีก็คืออกุศลกรรม สุจริต3นะ สุจริต3ก็คือการประพฤติชอบนะทางกายเขาเรียกว่ากายสุจริต การประพฤติชอบทางวาจาเรียกว่าวจีสุจริตแล้วก็การประพฤติชอบทางใจก็เรียกว่ามโนสุจริตนะส่วนทุจริต3ก็คือการกระทำความชั่วนะการทำความชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริต การกระทำทางความชั่วนะทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริตแล้วก็การกระทำความชั่วทางใจเรียกว่ามโนทุจริต ยูกตเวทีนะคะก็คือการประพฤติปฏิบัติตนนะเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของชาติ2เคารพศรัทธาและยึดมั่นในพระรัตนตรัย3ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต4มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความรักใคร่กลมเกลียวกันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน5มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ 6ร่วมใจกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติ 7มีความขยันหมั่นเพียร 8ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของ ทางธรรมชาติอย่างเข้ม มงคล38นะคะ ในเรื่องของความเคารพ การแสดงออกที่แสดงถึงความยอมรับนับถือต่อบุคคลสถานที่สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจด้วยความอ่อนน้อม อ่อนโยนอย่างเหมาะสม การแสดงออกทางกายก็คือการกราบไหว้การลุกขึ้นยืนต้อนรับการให้ ที่นั่งแก่ผู้ที่เคารพ แล้วก็การหลีก แล้วก็การให้นะคะ การแสดงออกทางวาจาก็คือการพูดด้วยคำที่ไพเราะสุภาพไม่หยาบคาย การแสดงออกทางใจนะคือการระลึกถึงนึกถึงพระคุณของผู้ที่เราควรเคารพเสมอ การถ่อมตนนะคือการแสดงความรู้ความสามารถนะคะหรือฐานะในลักษณะที่ต่ำกว่าที่เป็นจริงพิจารณาข้อบกพร่องของตนเองนะไม่อวดตนไม่ดื้อนะไม่รั้นนะคะ ก็คือการแสดงโดยการมีกิริยาอ่อนน้อมนะการแสดงท่าทางที่นุ่มนวลอ่อนโยน ต่อคนทั่วไปนะรู้จักที่ต่ำที่สูงสงบเสงี่ยมเจียมตัว มีวาจาอ่อนหวานนะคือการพูดจาอ่อนน้อมนะคะอ่อนโยนไม่พูดโอ้อวดนะยกตัวไม่นินทา ไม่เยาะเย้ยผู้อื่นนะทำแต่สิ่งที่ดีกล่าวแต่คำพูดคำว่าขอโทษอยู่เสมอ เมื่อผู้ใดทำคุณแก่ตนควรกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ มีจิตใจที่อ่อนโยนก็คือมีจิตใจที่เอื้ออาทรต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นจากความทุกข์และก็มีความสุขและให้อภัย อยู่เสมอ การทำความดีให้ถึงให้พร้อมไว้นะคะให้พร้อมไว้ก่อนก็คือการทำความดีเพื่อเตรียมพร้อม ไว้แต่ต้นๆนะเป็นการสั่งสมความดีนะที่จะส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญได้ในภายภาคหน้า หลักของการทำความดีคือบุญกิริยาวัตถุ3นะบุญกิริยาวัตถุ3ก็จะประกอบไปด้วยทานละไมศีลละไม แล้วก็ภาวนามัยนะทานมัยก็คือการทำความดีด้วยการให้เช่นให้อภัยให้สิ่งของให้กำลังใจให้ความรู้ส่วนศีลมัยเนี่ยก็คือการทำความดีด้วยการรักษาศีลเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่น ภาวนามัยก็คือการทำความดีด้วยการเจริญภาวนาแล้วก็รักษาจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์อยู่เสมอ ต่อไปการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะก็คือการพัฒนาจิตใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหว และปฏิบัติตนบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้นะจะต้องหมั่นบำเพ็ญภาวนาจิตใจเรียกว่าการทำสมาธิ สมาธิก็คือการ คือความตั้งมั่นนะแห่งจิตนะหรืออาการที่จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆไม่ฟุ้งซ่านนะคะ เมื่อจิตสงบนะย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่นสังคมก็จะมีความสุข ประโยชน์ของการบริหารจิตและการเจริญปัญญาคือทำให้เราเนี่ยเรียนหนังสือหรือเรียนอะไรได้อย่างมีความสุขสามารถเข้าใจบทเรียนได้ง่ายสุขภาพร่างกายจิตใจดีสามารถอยู่กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี จิตสงบนะคะพร้อมให้สติปัญญาในการแก้ปัญหา